เหน็ดต้องเหนื่อยอีกสักเท่า ไร กำลังใจยังอยู่ด้วยความหวัง นับจากนี้ฉันจะไม่หยุด ยั้ง ด้วยความหวังจะไขว่คว้าดาว
หวังว่าวันนี้ทั้งวัน สิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้กันมา คงจะสามารถทำให้เราทุกคนเนี่ยเกิดความเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายมากขึ้น แล้วก็อยากที่จะให้พวกเราเนี่ยเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ ช่วยกันถ่ายทอดถ่ายทอด ความจริงของธุรกิจเครือข่ายให้คนที่เขาไม่รู้ให้รู้ซะบ้าง ทุกคนจะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันจริงไหมจริง
คิดว่าแพ้มามากพอแล้ว พอแล้วกับคำว่าท้อใจ เมื่อคิดจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มันไว้หัวใจแค่มือ จากนี้จะไม่หันหลัง กลับ รอนับวันที่ฉันก้าวไป ทางนั้นแม้มันจะแสนไกล บอกไว้ฉันจะไปถึง ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอีกสักเท่าไร กำลังใจยังอยู่ด้วยความหวัง นับจากนี้ฉันจะไม่หยุด ยั้ง ด้วยความหวังจะไขว่คว้าดาว นับจากนี้ฉันจะไม่หยุด ยั้ง ด้วยความหวัง จะไขว่คว้าดาว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับ หวังว่าจะมา